สวัสดีครับพระจันทร์ฉายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับได้ครับ
นี่ลั่นไปแล้วมือลั่นไปแล้วเนี่ยมือลั่นแล้วในห้างหนุ่ยบอกมือลั่นไปแล้ว
โอเคนนท์ครับเดี๋ยวขอมองกล้องนี้นะครับ
มองกล้องหลัก
โอเคพร้อมนะครับ record นะครับ พร้อมครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับพระจันทร์ฉายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนครับผม
ไปนี่หน่อยครับ 28 มิถุนายน
ก็ตอนนี้ก็ 100%แล้วครับ รอเวลาต่อยอย่างเดียวครับ
คือแบบเรา ซ้อมจริงๆ หนักๆเลยประมาณกี่
1 เดือนเต็มครับ
1 เดือนเต็ม
ใช่ครับ
ไปนี้เจอกับคู่ปรับที่เคยประกบ แต่ยังไม่เคยต่อย
ครับ
โจนาธานดิเบลล่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เหมือนเดิม รู้สึกดีใจเหมือนเดิมเพราะว่า ได้เขาเรียกว่าได้วัดฝีมือกับระดับโลก เบอร์ต้นๆของโลกครับผม
ไฟต์ที่แล้วเหมือนเกือบจะได้ต่อยกันอยู่แล้ว
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยทำไมได้
งาน
ชกกัน
งานล่มครับ ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เขาทำน้ำหนักไม่ได้หรือว่าเราไม่รู้แล้วเรื่องเนี้ย เรามารู้แค่ตอนเช้าวันต่อยว่า เขาค่าน้ำไม่ผ่านแล้วก็ทำหนักไม่ได้แค่นั้นเองครับ ส่วนเรื่องอื่นเราไม่รู้ครับว่าเป็นยังไงครับ
แต่เราก็พร้อมอยู่แล้ว พร้อมขึ้นเวทีเลยวันนั้น
เราก็อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะพี่นะ
เสียดายไหมวันนั้นเสียดายไหมไฟต์ที่เราชวดไป
เสียดายแล้วก็เสียใจด้วยครับ เพราะว่า อย่างน้อยถ้าเราได้ต่อยกันเราก็ยังมีโอกาสได้ชิงแชมป์ไงพี่ แต่นี่เราไม่ได้ต่อยเลยมันก็ยังไม่มีโอกาสได้ชิงแชมป์ในวันนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ 28 นี้เดี๋ยวรู้กัน
กติกาคิกบ็อกซิ่งถึงตอนนี้พระจันทร์ฉายคิดว่าเรา
ก็
ชำนาญกับกติกานี้หรือยัง
อาจจะยังไม่ชำนาญพี่แต่ก็คิดว่าน่าจะ 99% แล้วครับ เพราะว่า ศึกษากติกามามากพอแล้วครับ ครับผม
ในส่วนสไตล์การชกของดิเบลล่าเราศึกษา มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ดูเทปที่เขาต่อยกับพวกล่าสุดมาอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะมีพวกหมัดชุดหมัดชุดเป็นชุดๆของเขาเนี่ยครับ
นอกจากหมัดแล้วมีอะไรที่ทำให้เรากังวลได้บ้าง
ก็ยังไม่มีมีแต่หมัดนะพี่
รูปร่างเป็นไงได้ยืนประกบกันหรือยังวันนั้น
ก็ ไม่มีสูงกว่าใครอยู่แล้วแหละ เล็กกว่าแน่นอน เราเล็กกว่าแน่นอน
เยอะไหมเขาสูงกว่าเราเยอะไหม
ก็น่าจะประมาณ 7-8 เซนได้มั้งพี่
อ๋อ เป็นเรื่องปกติของพระจันทร์ฉายอยู่แล้ว
ใช่ มันเป็นเรื่องปกติแล้วพี่เราเลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย
ไฟต์นี้ชกคิกบ็อกซิ่งแฟนมวยเขา กังวลแทนพระจันทร์ฉาย เพราะว่าจะใช้ศอกไม่ได้
ครับ
ตรงนี้เรา คิดหนักขนาดนั้นไหม
ไม่ครับ
ไม่เลย
มันก็ไม่ได้ซ้อมมา2 เดือนก็ไม่ได้ใช้ศอกเลยนะพี่ ก็มีแต่หมัดอันเดียว
ถึงตอนนี้เรื่องน้ำหนักมีปัญหาอะไรบ้างนนท์
ก็ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับก็จริงๆแล้วน่าเราต่อยมวยมาก็25 ปีนะพี่เนาะก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับ มันจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นมืออาชีพได้แล้วครับ
เกินกี่โลครับตั้งแต่แรกเลย
ก็ไฟนี้ก็10 โลครับ
10 โล
ใช่ครับ
แต่ว่ายืนยันว่าลดได้แน่นอน
ก็เราก็มีโภชนาการของทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเราเข้ามาช่วยอยู่แล้วครับ
ถ้าเกิดไฟนี้เราชนะเราก็จะเป็นแชมป์2กติกา
ครับ
แล้วก็หาคู่ยากแล้วด้วยในรุ่นนี้
ไม่ยากหรอกพี่อย่าไปพูดว่ายากเดี๋ยวยากมันก็ยากไงเราอย่าไปคิดว่ามันยาก
มันจะมี โอกาสที่เราจะเห็นพระจันทร์ฉายขึ้นไปฟลายเวท135 ปอนด์ไหมครับ
ยังครับยังไม่เคยคิดว่าจะข้ามรุ่นขึ้นไปครับเพราะว่า ด้วยสรีระของเราแล้วก็น้ำหนักของเรามันยังไม่สามารถที่จะไปได้ครับ
เดี๋ยวโปรโมเตอร์ก็ต้องหาคู่ให้เองแหละ
ก็ต้องมีอะพี่เพราะว่าตอนนี้ก็มีอีกคนนึงแล้วขึ้นมาแล้วที่เห็นอยู่ครับ
อ๋อ
อาคามครับ
เราก็สอยเข้ามาแล้วนี่
ใช่ครับ
<laughs> แต่ถ้าเกิดเขาคาใจก็ได้อยู่
ได้เสมออยู่แล้วครับ
ได้เสมอ
ครับผม
เอาถามเล่นๆอีกอันหนึ่งเป็น2เข็มขัดแล้วเคยคิดถึง MMA ไหม
โอ้โหไม่พี่แค่ไมกี้มาจับขามานี่ก็อยากจะบ้าตายแล้วครับ
เพราะเรานี่มันเป็นมวยไทยตั้งแต่เด็กอะนะ
ใช่ครับ
ไม่คิดถึงขั้นนั้น
ไม่พี่ขนาดแค่เล่นกับไมกี้เล่นอย่างเงี้ยแบบ
มันไม่เหมาะใช่ไหม
มันไม่ใช่ทางเรามากกว่า
ไม่ใช่ทางอะนะ
ใช่ครับมันไม่ใช่ทางมากกว่า
แล้วถ้าได้แชมป์2กติกาแล้วมันจะมี อะไรให้เราต้องเป็นเป้าหมายของเราได้อีก
ก็แอบลึกๆนะพี่อยากจะให้มีสากลในรุ่นผมบ้างอะ
อ๋อ
คิดลึกๆไงเพราะว่าช่วงนั้นเห็นว่ามันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ว่ามีการต่อยสากลนะครับที่ว่าพี่แหลมได้ต่อยเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะมีสากลเข้ามาเพิ่มอีกนะประมาณนี้ครับ
ถ้ามีอีกผมก็ขออีก
ก็ต้องลองอะพี่ต้องลองสากลนะ
ถึงตรงนี้ ก็อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ
ครับ
พร้อมแล้วเต็มที่
ครับ
ขอกำลังใจจาก FC ของพระจันทร์ฉายหน่อยครับ
ก็ ในวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับผมก็วันลุมพินีครั้งที่ 68 ครับ อยากฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกแล้วก็ชาวไทยทั่วโลกนะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็นักชกชาวไทยที่จะขึ้นชกในรายการวันลุมพินีครั้งที่ 68 นี้ด้วยนะครับผมก็ เข็มขัดต้องอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอโชคดีครับ